ออโต้ไลค์ สเปเชียล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่มหานครเซี่ยงไฮ้นะครับมาร่วมในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์นะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบ ครับพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับและที่สำคัญคือด้านหลังของเรานะครับนี่คือบูธ BYD นะครับซึ่งมีความน่าสนใจมากๆนะครับเราพาคุณผู้ชมชมบูธแห่งนี้นะครับพร้อมกับชมรายละเอียดของงานนี้ที่จะมีรถอะไรมานำเสนอบ้างนะครับคุณผู้ชมครับติดตามชมได้เลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับในงานนี้เนี่ยในในส่วนของ BYD เนี่ยเรามาด้วยกันเอ่อห้าสิบ กว่าสื่อนะตอนนี้ผมอยู่กับพี่โจดินธารรัตน์นะครับจาก
ครับ สวัสดีครับ
โม อี แม็ก นะครับซึ่งเอ่อเราจะพาคุณผู้ชมทัวร์ในบูธ
ครับผม
BYD ก่อนนะครับ
ครับ
คือ BYD เนี่ยมีมาด้วยกันสามแบรนด์ใช่ไหมพี่โจครับ
ฮะมีด้วยกันสามแบรนด์นะ BYD
อ่าฮะ
นะครับ Denza อันนี้เป็นรถตู้
Denza รถตู้ใหญ่
รถตู้ที่เป็นแบบที่บอกว่าใครไปบอกว่า Alphard killer
อีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่เลยนะครับก็คืออ่านว่าอย่างหวางนะครับหรือภาษาจีนนะครับมันก็จะเป็นสองรูปแบบคือรถเอส
ครับ ต้อง ต้องบอกว่า
ยู วี นะครับจะเป็น ยู แปด นะครับแล้วก็เป็นซุปเปอร์คาร์เป็น
ครับ
ยู เก้า นะครับก็อยู่อีกบูธหนึ่งนะครับก็ BYD มาด้วยกันสามบูธนะครับตรงเนี้ยผมเห็นรถรอบตัวเราเยอะมากพี่โจ
ใช่อย่างคันนี้ก็สวยนะ อย่างคันเนี้ยที่ผมเห็นอยู่นี่นะนะฮะก็คันนี้คือคันนี้ดูเหมือนแบบแฮชแบ็กนะ
เอ่อ ห้าประตูนะครับอย่างนี้ผมให้ข้อมูลนิดนึงก่อนว่าในบูธของเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์เนี่ยรถแต่ละคัน
ครับ
nameplate แต่ละ name เนี่ยเขาไม่มีภาษา
ไม่มีไม่มีเลยไอ้อันนี้อันนี้เดาได้อย่างเงี้ย
ไม่มีภาษาอังกฤษกำกับ
Dolphin ซึ่งบางอย่างเนี่ยเราเราอ่านไม่ออกจริงต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราอ่านไม่ได้เลยภาษาจีนอย่างคันนี้อ่ะดูดูอย่างคันนี้นะครับ
ถึงหน้าตาหน้าตาผมจะยุโรป
ดูอย่างคันนี้เนี่ยล้อมรั้วไว้คนสนใจเยอะมากเลย
อ่าฮะ
นะครับซึ่ง
สีสวยมากแล้วก็โหคนคนเข้าไปคนล้อมรอบเยอะมากนะครับ
อืม
ก็เป็นแฮชแบ็กห้าประตูเหมือนกัน
ใช่นะครับ
รุ่นอะไรดูดูเอง
ดอลฟินอีกนะ
ดอลฟินมั้งนะครับ
นะฮะ
มาตรงนี้
อันนี้ก็เป็นเนี่ย
เมื่อกี้ถามแล้วฉิน
ฉินเนี่ยก็ลองดู
อันนี้เป็น อี วีร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
นะครับ
อันนี้ ดี เอ็ม พี ก็คือเป็นเอ่อ
Dual Mode
plug in น่าจะเป็น plug in hybrid นะ
เครื่องยนต์อันนี้เป็น Dual Mode Dual Mode ก็คือมีทั้งไฟฟ้าแล้วก็เป็น
Dual mode อ่า
Plug-in Hybrid
อ่าฮะก็คือเสียบปลั๊กได้
มีทั้งสองแบบแต่ ความพิเศษของมันคือมันมันสามารถวิ่งได้ระยะทางที่ไกลมากๆนะครับรวมรวมถึง
อ่าฮะ
อี วี นี่ก็เป็นกับก็เจ็ดแปดร้อยโลนะ ถ้าเป็นว่าเป็นถ้าเป็น
ก็
Plug-in ปุ๊บทะลุพันทุกคัน
อ่าฮะมาพี่โจ้
ครับ
มีคันที่ผมสนใจนะด้านหลังของเรานะครับ
ครับผม
คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งเมื่อกี้ไปสอบถามทางทีมงานเขานะ
นี่ ครับนี่ก็เป็นเป็นซีดาน
ชินพลัส
ขนาดกลาง
ขนาดกลาง
อันนี้ไฟนี่ต้อง Camry Accord ไหม
เอ่อผมว่าจะ ผมว่าจะเป็นประมาณเอ่อโคโรล่าอัลติสอะไรประมาณนี้แบบ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย
จริงนะ
กระจุยเลยนะ
มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
นะนะ นะครับคันนี้คันนี้ก็เป็น
แต่
dual mode ที่มีเครื่องยนต์มีมอเตอร์ไฟฟ้ามีระบบไฮบริด
อ่าฮะ
มีระบบ อี วี มันใช้ทุกอย่างที่มี
ใช่
ใช้ทุกอย่างที่ BYD มีเอามารวมซึ่งเป็น dual mode เนี่ยซึ่งซึ่ง คิดว่าคนไทยน่าจะได้ใช้ในอนาคต
นี่พี่โจ้อีกคันหนึ่ง อยากรู้ว่าชื่ออะไรก็เลยเดินไปถามเขามาเขาบอกหยวน
ครับ
plus
นี่คือนี่คือหยวน plus
อ่าฮะ
อันนี้เป็น เอส ยู วี
อ่าฮะ
นะครับ เอส ยู วี ขนาด
ผมว่าเป็น
ขนาดไซส์เดียวกับ Atto ทรี
จริงๆตัวเนี้ยถ้าเรามองเรายังไม่ได้ดูเรื่องรายละเอียดของสเปคนะพี่พี่โจผมว่าโดยทรงอย่างเงี้ยมันพิมพ์นิยมของบ้านเรานะ
ครับ ใช่ใช่ใช่แบบเนี้ยหน้าตาอย่างนี้มา
เออหยวน ใช่
ไม่รู้สเปคอะไรถ้าหน้าตาแบบนี้ราคาโดนขายได้
คืออย่างตอนนี้ที่เราเห็นคือมันเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะด้านหลังเขียน
ครับ
อี วี นะ
ครับ
อี วี เป็นหยวน plus เนี่ย เอ่อถ้ามาขายในบ้านเราน่าจะแต่คู่แข่งก็เยอะอะคู่แข่งเยอะกลุ่มนี้
ก็ก็ขึ้นอยู่กับบ้านเราก็ขึ้นอยู่ตลาดอยู่ที่ราคา
อ่า
นะแล้วก็ลองมาเป็นสเปค
อ่า ครับผมอ่าไปคันต่อไป
อ่ามาดูคันนี้ต่อไป
คุณผู้ชมครับมาอีกคันหนึ่งถัง
นี่คือถังนะครับเป็น
อีวี
เป็นถัง อี วี เป็น
ผมใช้คำว่าเป็น full size เอส ยู วี เลยครับแต่เป็น model year สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ครับ
บ้านเราก็มีเข้ามานำเสนอในส่วนของถังนะ
ครับ
คือ ตัวนี้เนี่ยพอดูด้วยสรีระต่างๆเนี่ยนะเอ่อผมว่าก็เป็นกลุ่มเดียวกับ Honda ซี อาร์ วี ได้ไหม
นี่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าอีกเหรอ
นี่ใหญ่กว่าพี่ใหญ่กว่า ซี อาร์ วี
โอ้โห
คือถ้าสมมุติเรื่องนี้ ถ้าราคาไปแบบ ซี อาร์ วี นี่ก็เป็นเรื่องนะ
เรื่องเรื่องใหญ่เลยนะ
ถ้าราคาเท่าๆกันนะเบียดเบียดไปนะเพราะอันนี้คือ
อ่า
อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ครับดูสรีระของเขาเนี่ยโอ้ข้างหน้าใหญ่ข้างแถวสองใหญ่ มีแถวสามไหมผมแอบเปิดนะ
เปิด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 
อ่าเป็นไฟฟ้าด้วยนะ สามแถว
สามแถวที่นั่งสามแถวแล้วพับเรียบพับเรียบนะครับ
สามแถวหกที่นั่ง อ่าฮะ นี่ คือตอนนี้ในส่วนของรถสามแถวเจ็ดที่นั่งนะหรือสามแถวหกที่นั่งต่างๆอ่ะผมพูดไว้เลยว่า รถยุคใหม่เนี่ยอย่ามาไม่ต้องทำแบบเอ่อ dog seat baby seat ให้นั่งให้ได้ให้มันนั่งให้ได้
นี่คือสามแถวแล้วหกที่นั่งนี่คือคันนี้คือหกที่นั่ง
หกที่นั่งนะครับ น่าสนใจคันนี้น่าสนใจสำหรับสำหรับผมนะผมอยากได้เพราะรถสามแถวหกที่นั่งส่วนตัวนะครับ
อันนี้ส่วนตัวส่วนตัว และที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่ก็คือ ฮั่นนะครับเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับนี่นี่ไซส์เบ้อเร่อเท่อเลยนะพี่นะ
คือ ตัวนี้เนี่ยถ้าเรามองด้วยสรีระนะไม่ต้องไปดูที่สเปค
อ่า
มากมายนะฮะ
ครับ
ผมว่าคู่แข่งของเขาอย่างที่เมื่อกี้เราหาอยู่นะคือ เอ่อ Honda Accord Toyota Camry เนี่ยน่าจะเจอคู่แข่งก็คือ
ผมว่า
body ขนาดนี้
ไซส์เนี่ย BYD ทำไซส์ที่แบบ ใหญ่กว่า
oversize ขึ้นไปนิดนึง
oversize ขึ้นไปเออเออถ้าเป็นเสื้อนี่ก็คือแบบ
คือ
ถ้าใส่ตัด L ก็เป็น เอ็กซ์ แอล อ่ะ
คือคือ อ่าสมมุติว่าคุณ
คล่อมไซส์เขาอ่ะ
คุณซื้อหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเนี่ยซื้อจากคนอื่นได้ได้หนึ่งร้อยกรัมนะซื้อจากผมได้ร้อยยี่สิบกรัมนะ
ใช่แล้วรถเขาจะดูแบบคล่อมไซส์ใช่
<laughs> เหมือนครีมไหมเหมือนครีม ใหญ่มากใหญ่มากนะครับ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกคันนึงนะครับตอนนี้
และที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่ก็คือ BYD อีกหนึ่งคัน
ซือจิ๋วเจี้ยนนะครับคือเขาจะมีรถมาอยู่บนบูธเนี่ยเอ่อแล้วก็อยู่บนแท่นเนี่ยสองคันโดดเด่นมาก
คันนี้คือไฮไลท์ครับ
แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า
แปลว่า
เอ่อ destroyer นะครับก็คือผู้ทำลายนะครับ
ก็คือไม่ว่าใครจะเป็นคู่แข่งกับเขา
ทำลายอะไรอ่ะ เออฮะ
ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ
สไตล์ของรถเนี่ยก็จะเป็นซีดานแบบ
C segment ใช่ไหม
C seg เอ่อ C D นะน่าจะ D segment ไหม
B segment
B segment เหรอ ครับอ่าเป็น
B segment ครับ
B segment ก็คู่แข่งเยอะนะครับแล้วก็
แล้วก็คิดว่าคันนี้เนี่ยทาง BYD บอกว่าน่าจะ ขายจริงๆก็คือในไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะครับ
ที่ประเทศจีนนะ
ที่ประเทศจีนนะคันนี้ยังไม่ไปที่เมืองไทยนะครับ
ที่เป็น
คันนี้คันนี้ไม่ใช่ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
คันนี้เป็นไฮบริดนะครับ
อ่าฮะ
เป็นไฮบริดและคันนี้ก็คือ BYD ที่เป็น concept car นะครับคันนี้นี่ดูแบบโฉบเฉี่ยวมากนะครับ
อ่า อะไรจะอะไรนักหนาซ่ง
ชื่อว่า
L
ครับ
คือซ่งเนี่ยเป็นเป็นเป็น sub-brand ของ BYD นะส่วน L เนี่ยจะเป็นรุ่นอีกทีหนึ่งนะครับซ่ง
นะฮะ คันนี้เนี่ยคันนี้คือเป็นรถสไตล์แบบแฮชแบ็ก
L ในส่วนของ concept car ผมว่าอีกสักพักเนี่ยเพราะดูความล้ำของมันเนี่ยมันอะไรนักหนาก็ไม่รู้อ่ะดู
แต่ถามว่าสวยไหมสวยนะดีไซน์สวยเดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยเหมือนด้านหน้านี่เหมือนโซลาร์เซลล์อะ
เอ่อด้านหน้า อ่าฮะแล้วก็มี BYD Design
นะครับ
คือ BYD Design เนี่ยพอพอ
ก็เป็นสถาบันดีไซน์ของเขาเองเลย
ใช่อยู่อยู่ภายในที่สำนักงานใหญ่ก็ เนี่ยแหละคือหลักๆของบูธ BYD ที่เอ่อเป็นไฮไลท์ของ
ที่เป็นไฮไลท์ใช่
นะครับส่วนรอบๆเนี่ยก็จะเป็นรถที่ขาย
ที่เป็น production car ที่ขายแล้ว
จะเป็น model year สองพันยี่สิบสาม เป็นหลักนะมี สองพันยี่สิบสอง บ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ผมกับพี่โจจะพาไปดูในแต่ละคันประมาณหนึ่งนะ มาพี่โจ้เรามาที่อีกบูธหนึ่งในกลุ่มของ BYD นะครับ
ครับ นี่ก็คือ
อย่างหวางนะครับเป็นเป็นแบรนด์ใหม่ของ
อย่างหวางนะครับ
BYD ที่เพิ่งเปิด ไม่นานไม่ถึงเดือน
คือคือเป็นแบรนด์ใหม่ ที่ มีแล้วก็ปีนี้นี่คือการเปิดขายครั้งแรก
ใช่ครับคือในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์เนี่ยเขาเปิดขายครั้งแรกแล้วเป็นบูธที่ต้องบอกว่าเป็นบูธที่ตอนนี้เราต่อแถวอยู่ต่อแถวต่อคิวเพื่อเข้าไปชมบูธนะ
นะครับ ได้รับความนิยมมาก ใช่ใช่
คือโหคนเยอะมากนะฮะ
ก็ไม่เคยเห็นนะครับว่ามีการต่อแถวเข้าบูธเพื่อมาดูก็ถือว่า ได้รับความนิยมจากคนจีนเยอะมากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็แบรนด์นี้ก็คือเป็นหนึ่งใน เป็นหนึ่งใน sub-brand ที่ BYD นั้นผลิตขึ้นมา
ใช่ครับคืออย่างนี้อย่างหวางเนี่ยเขาจะเป็นในกลุ่มของพรีเมียมแบรนด์เลยนะครับโดยมีสองรุ่นที่เปิดเปิดให้ให้เห็นในงานนี้คือยูแปด
ครับ ก็คือนี่
กับยูเก้าคือ
แล้วก็ยู เก้านะครับ
ยู แปด เนี่ยจะเป็น
เป็นเอส
พรีเมียมเอส
ยู วี
ยู วี นะครับคุณผู้ชมดูดิขนาดแบบมาหือมามากครับเป็นพรีเมียมเอสยูวีแล้วที่สำคัญคือขายนะ
นะครับ ใหญ่มากนะครับ ยู แปดขาย
ขาย
ยูเก้านี่โชว์
เปิดขายยูเก้าจะเป็นซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์นะครับแล้วก็ไม่ได้ขายโชว์โชว์ในงานนี้นะครับ
โชว์โชว์ โชว์ก่อนนะครับ
ย้อนกลับมาที่ ยู แปด นะเขาบอกว่าเป็น เอส ยู วี พรีเมียม เอส ยู วี ที่ลอยน้ำได้
คือถ้าลุยมันเป็นเหมือนมันเป็นแนวแบบออฟโรดแล้วแต่ถ้าน้ำลึกๆ
ลอยน้ำได้ อ่าใช่ครับ
คือคุณไม่ต้องมุดน้ำไป
อ่าฮะ
รถมันจะลอยนะ
ส่วน ยู เก้า เนี่ยจะเป็นอ่า ซุปเปอร์คาร์เลยซุปเปอร์คาร์ซึ่ง
อันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์
ที่เราไปที่โรงงานเออที่สำนักงานใหญ่ของเอ่อ BYD วันนั้นก็
ที่ headquarter ก็มีโชว์อยู่คันหนึ่งนะครับ
โชว์อยู่คันอันนั้นเป็นต้นแบบเลยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกันของยี่รถยี่ห้อนี้คือ คุณทำออฟโรดแล้วคุณทำซุปเปอร์คาร์เลยนะ
แปลกนะแปลกไม่เคย
มันมันมันดูแบบซ้ายสุดกับขวาสุดมาแล้วก็มาอยู่ในที่เดียวกัน
แต่ที่สำคัญคือเขาเป็นพรีเมียมแบรนด์นะครับก็นี่คือบูธอย่างหวางที่เราได้เห็นในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์นะครับ
ครับครับ แน่นแน่นมากแน่นมากนะครับ
อีก
คนที่แบบ เยอะมากแล้วก็ดูดูรอบๆข้างนอก
มาอีกบูธหนึ่งนะครับเป็นบูธสำคัญของ BYD Group นะฮะ
นี่ก็คือ Denza นะครับ Denza นี่คือยี่ห้อนะ
อ่าฮะ
Denza ดี ไนน์ นะครับนี่
ครับผม
นี่คือ นี่คือ เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่
คือเป็น full size เอ็ม พี วี เลย คุณผู้ชมดูสรีระต่างๆเนี่ยจะนึกถึงอะไร
ที่ต้อง
<laughs> แน่นอนครับ
เจ้าตลาดที่ที่ที่มี
เอ่อ
ที่แบบคนแบบสนใจแล้วก็ฮิตมากนะครับ
เอ่อก็คือ TOYOTA Alphard หรือ Vellfire เนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งโดยตรงเลยนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วคนไทยได้เห็นแล้วนะใน
ครับใช่ ฮะ เคยเห็นแล้วในงาน
บางกอกมอเตอร์โชว์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขานำไปจัดแสดง
ใช่ครับแล้วก็ แล้วก็เราเราก็ไปดูที่อ่าในงานที่ BYD เอามาโชว์นะครับ
อ่าฮะที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ขายในประเทศไทยนะครับแต่ที่เนี่ยเขาเอามาขายแล้ว
ผม และนี่ครับคันนี้ที่พี่นกถามหานะครับนี่คือ ดี ไนน์ Premium
พรีเมียม
นะครับคันนี้
คือ
คันนี้คือสุดยอด
คือ คือคือสิ่งที่เราอยากหาที่ผมอยากเห็นเนี่ยก็คือผมอยากรู้ว่ารถไซส์นี้นะแล้วเป็นแบบสี่ที่นั่งเนี่ยเขาจัดสรรยังไงเพราะว่าภาพนึกไม่ออกจริงสี่ที่นั่งแล้วรถไซส์ขนาด
อ่า
full size เอ็มพี
ใช่ใช่
วี เนี่ยมาดูกันคุณผู้ชมครับ
นี่ครับมันก็คือตัวถังเดิมแบบเดียวกันนะ
อ่าฮะประตูสไลด์เหมือนกันประตูสไลด์คู่เหมือนกัน
แบบเดียวกันนะครับแต่ว่าข้างใน ดูข้างในนะฮะอุ้ย ดูข้างในนะครับข้างในเป็นแบบนี้เลยดูที่นั่งแบบโอ้โหแบบสี่ที่นั่งขนาดนี้
อ่า คือเป็น
นี่มันคือ
มันคือโซ
อัครมหาความ
โซฟา มีโซฟาแบบสามารถคือ
น่าจะต้องสั่นได้นะ
ไอ้ข้างล่างน่าจะนอนได้นอนได้เลยนะแล้วก็ดูนี่
นะนะ นะครับ
นอกจากมีโซฟา มีจอทีวีขนาด ผมไม่รู้ว่าขนาดไหนแต่ขนาดใหญ่นะเรียกว่าดูกันได้แบบสบายๆเลย
นี่นะ คือคือตัวเนี้ย ตัวนี้แบบ ต้องบอกว่า มันเป็นถูกจริตคนจีนจริงๆนะ
อ่า
ที่ชอบความงดงามขนาดนี้นะ
เออมีความเป็นส่วนตัวคืออย่างนี้คนขับคู่หน้าคู่
แบ่งแบ่งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ
เอ่อแบ่งกันโดยมีมีจอเอ่อเป็นพื้นที่แบ่งเลยล่ะ
ก็คือเหมือนเหมือนกับ ลิมูซีน
ส่วนตัว
นี่คือนี้นี่คือลิมูซีนจริงนะ
เอ่อห้องโดยสารส่วนตัวเลยนะ
นะฮะ
นี่แหละเป็นจุดเด่นของเอ่อ ดี ไนน์ พรีเมียมนะครับพรีเมียร์เนี่ยนะครับ
ราคา
น่าสนใจราคาน่าสนใจสำหรับผมนะเพราะว่าเอ่อคือเราดูด้วยสรีระของรถด้วยสไตล์ของรถเนี่ยผมว่าถ้าถ้าในบ้านเราเนี่ย สี่ล้านไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่เพราะว่านี่คือ
แต่ที่นี่ขายเท่าไหร่
ที่นี่คือราคาที่เราทราบมาคือหกแสน
หกแสนหกหมื่นหยวนใช่ไหม
ครับหกแสนเศษๆนะหกแสนหยวน
เอ่อ สามล้านกว่าบาทสามล้านสามแสนบาท
สามล้านกว่าบาท พอไปเมืองไทยปุ๊บมันก็จะมีการบวกเพิ่มเพิ่มเข้าไปอีก
เรื่องของภาษีเรื่องเรื่องของภาษีเรื่องของกำไรต่างๆที่เขาจำเป็นต้องเอ่อมีบวกขึ้นมานะครับ
ในเรื่องของภาษีเรื่องของอะไรนะครับ อืม อีกหนึ่งคันสำหรับ Denza ครับนี่คือ
อืม
เอ็น เจ็ด นะครับคัน
เอ็นเจ็ด นะครับ อีวี
คันนี้
All Wheel Drive
ก็คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้มีมอเตอร์สองตัว
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็นี่รูปทรง ก็ยังแบบ ก็ยังเป็นสไตล์ที่ยังบอกว่านี่คือ BYD นะ
อ่าฮะ
อย่างเช่นตัวนี้นะที่ที่ยื่นออกมานะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ภายใต้แบรนด์ของ BYD
BYD แล้วก็ Denza นะครับ Denza อันนี้ก็เอ่อเป็นรุ่นนะครับเป็นรุ่นคือเรียกว่า
ครับ
เขาก็มีความหลากหลายของของ Product
ดูจอดูจอ
นั่นจอหรือทีวีนะครับพ่อ
โอ้เบลเลอร์เทอร์เลยนะครับ
<laughs> ใหญ่มากนะครับ
รูปร่างหน้าตาสวยเลย
ผมว่าเหมือน เหมือนสไตล์ Lexus <laughs> นะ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 
ใช่ใช่ใช่ ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ยางคอนติเนนตัล
อ่าฮะ แล้วดูเดดู แอล อี ดี ต่างๆเนี่ยสวยงามนะครับ บทสรุปของ BYD ในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือเขามีทั้งหมดสาม สามบูธใหญ่ๆ
อืมอืมอืม
ครับสามแบรนด์ใหญ่ๆที่นำมาเสนอให้กับคนคนจีนแล้วก็คนทั่วโลกนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ นี่ก็เป็นทั้งหมด ของงาน เซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์ที่เรามากับ BYD ในครั้งนี้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออโต้ไลค์ทีวี